ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนของผู้อำนวยการโรงเรียนครั้งที่ 1 คือ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ถึง 31 มีนาคม พุทธศักราช 2565 ข้าพเจ้า นางรัชนีหงบุญ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนก่อ ปัจจุบันอายุ 57 ปี อายุราชการ 34 ปี วุฒิการศึกษาสูงสุด ปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนก่อ ตำบลวังชัย อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ผลงานในรอบ 6 เดือน ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ถึง 31 มีนาคม พุทธศักราช 2565 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าออกนิเทศการจัดการเรียนการสอนของคณะครู โดยเน้นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เป็นผู้นำการจัดกิจกรรมบูรณาการรักการอ่าน สนองจุดเน้น นโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 1 ให้คำแนะนำ และเป็นที่ปรึกษาการประเมินผลการปฏิบัติงาน ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอมีและเลื่อนวิทยฐานะ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าดำเนินการบริหารการจัดการสถานศึกษา โดยใช้หลักการทำงานของวงจรเดมมิง PDCA มีการวางแผนการบริหารจัดการศึกษาตามนโยบาย จุดเน้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 1 ร่วมกับคณะครู และคณะกรรมการสถานศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการ หลักสูตรสถานศึกษา แบบวิเคราะห์มาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพภายใน นิเทศ ติดตาม แนะนำ ตรวจสอบ การจัดการเรียนการสอนประกอบแผนการจัดการเรียนรู้ และผลงานนักเรียน ครูนำผลการนิเทศในชั้นเรียนจากผู้อำนวยการและคณะกรรมการ ไปปรับปรุงแก้ไข และพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ของนักเรียนให้ดียิ่งขึ้น ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้าได้ร่วมกับคณะครูเพื่อวางแผนขับเคลื่อนนโยบาย จุดเน้นระยะเร่งด่วน และระยะยั่งยืน โดยใช้กระบวนการกลุ่ม PLC มอบหมายให้คุณครูทุกระดับชั้นดำเนินกิจกรรมตามจุดเน้น และจัดทำแบบฝึกบูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เช่น แบบฝึกทักษะบูรณาการ ชุมนุมบูรณาการรักการอ่าน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าได้ประชุมวางแผนร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา ในการพัฒนาสถานศึกษา และการจัดการศึกษา เข้าร่วมคณะทำงานกับศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อขับเคลื่อนตามนโยบาย จุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่ และเข้าร่วมงานสัมพันธ์กับชุมชน เช่น การร่วมงานประเพณีตามเทศกาลในหมู่บ้านเขตบริการของโรงเรียน และงานด้านพัฒนาชุมชน ร่วมกับองค์กรการบริหารส่วนตำบลวังชัย และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าเข้าร่วมอบรมโครงการยกผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ONET NT RT และการสร้างเว็บไซต์ด้วย Google Sites ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการการสังเคราะห์ SAR ระดับเขตพื้นที่ และเข้าร่วมประชุมตามวาระการประชุมของสำนักงานเขตพื้นที่ ด้านการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผู้เรียน ครู และสถานศึกษา มาตรการระยะเร่งด่วน 1. การอ่านออกเขียนได้ เช่น กิจกรรมเสียงตามสาย การฝึกอ่านคำพื้นฐานทุกระดับชั้น 2. คิดเลขเป็น เช่น การจัดกิจกรรมคิดเลขเร็ว และแบบฝึกทักษะทุกระดับชั้น 3. ลายมือสวย ส่งเสริมในกิจกรรมวันสำคัญของโรงเรียน เช่น กิจกรรมวันภาษาไทย และแบบฝึกทักษะทุกระดับชั้น มีการจัดประกวดการแข่งขันภายในโรงเรียน และนำนักเรียนไปแข่งขันนอกโรงเรียน 4. สื่อสารภาษาอังกฤษ เช่น กิจกรรม English Today มีการสื่อสารภาษาอังกฤษผ่านกิจกรรมหน้าเสาธงทุกระดับชั้น 5. ทักษะ Digital Literacy เช่น การเรียนการสอนผ่านออนไลน์ การจัดบอร์ดประชาสัมพันธ์เหตุการณ์สำคัญต่างๆ 6. มีความรับผิดชอบ มีวินัย และจิตอาสา ฝึกให้นักเรียนมีหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายในห้องเรียน และบริเวณโรงเรียน เช่น การทำความสะอาดเขตรับผิดชอบ เวรประจำวันห้องเรียนทุกระดับชั้น 7. ครูและนักเรียนมีความปลอดภัย โรงเรียนมีการจัดทำประกาศรณรงค์ป้องกันการคุกคามในสถานการณ์ต่างๆ และร่วมมือกับภาคีเครือข่าย รับแจ้งเหตุการณ์และรายงานอย่างต่อเนื่อง มาตรการระยะยั่งยืน ข้าพเจ้ามีการน้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โดยการจัดกิจกรรมน้อมนำตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บูรณาการการจัดการเรียนการสอน เช่น การปลูกผักสวนครัวทุกระดับชั้น เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการสมวัย เด็กมีพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน ผ่านเกณฑ์มาตรฐานทุกคน มีการยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยใช้กิจกรรมบูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยยึดตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมทักษะอาชีพและการมีงานทำ เช่น การเลี้ยงปลาในบ่อพลาสติก มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และมีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่เข้มแข็ง ด้านการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายเป็นคณะกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน ในโครงการสารคามหนึ่งห่วงใย สร้างบ้านให้เด็กยากไร้ ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 1 ด้านการปฏิบัติในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ การครองตน ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของศาสนา นำหลักธรรมมาเป็นสิ่งที่ปฏิบัติในการดำรงชีวิต รักษาระเบียบวินัย และกฎหมาย และการอยู่แบบพอเพียง ทำให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จจากการครองตน ได้รับรางวัลโครงการคนดีศรีมหาสารคาม ระดับดีเยี่ยม การครองคน ข้าพเจ้าประสานงานกับผู้คนในหน่วยงาน ตลอดจนองค์กรต่างๆ เข้าร่วมกิจกรรมกับชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดมา การครองงาน ข้าพเจ้าสร้างความเข้าใจ ให้บริการชุมชน องค์กร ด้วยความเสมอภาค และเป็นธรรม สร้างความสามัคคีในสถานศึกษา ทำให้โรงเรียนได้ประสบความสำเร็จ และเป็นที่ยอมรับของชุมชน เช่น ผลการทดสอบ O-NET NT กิจกรรม Active Learning โรงเรียนปลอดขยะ และโรงเรียนปลอดภัย ความสำเร็จด้านอื่น ๆ 1. ความสำเร็จในการปฏิบัติภารกิจตามนโยบาย จุดเน้น นักเรียนทุกระดับชั้น 90%อ่านออกเขียนได้ 2. ความสำเร็จในการปฏิบัติภารกิจในการจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านดอนก่อ มีผลการทดสอบ O-NET NT มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ 3. ความสำเร็จในการปฏิบัติภารกิจตามบริบทของสถานศึกษา มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดขยะ และมีมาตรการความปลอดภัยของสถานศึกษา 4. ความสำเร็จในการปฏิบัติภารกิจการจัดการศึกษาสู่คุณภาพ สถานศึกษามีส่วนร่วมในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย เป็นผู้นำทางด้านวิชาการ และมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ บูรณาการจุดเน้น นโยบายสำนักงานเขตพื้นที่ และส่งเสริมให้นักเรียนเกิดทักษะการเรียนรู้ในชีวิตประจำวัน รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปีพุทธศักราช 2564 รองชนะเลิศลำดับที่ 2 ประเภทอำนวยการระดับต้น ข้าพเจ้าขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนของผู้อำนวยการโรงเรียนทุกท่าน หากมีข้อแนะนำ ข้าพเจ้าขอน้อมรับไปพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ขอบคุณและสวัสดีค่ะ